แค่บ๊ยกันจ้ะอ่ะเด็กๆมีผลไม้อะไรบ้างในตู้เนี่ยดูสิอ่มะม่วงอ่ะมะม่วงมะม่วงภาษาอังกฤษว่าไงดองโมมีแชมพูแมพูมันขอกินมะม่วงเย็นเย็นมากมะม่วงภาษาอังกฤษว่าไงแมงอะไรแมงโก้โอเคแมงโก้มีอะไรอีกคะสามชามีไหมสามชาอะไรสามชา อะไรจ๊ะสามชาอยากกินอะครัอะไรอะแชมพูอาสีมูคืออะไรอยากินมัมี่แชมพูชมพูว่าไงภาษาอังกฤษรสอะไรรถแอปเปิลรถแอปเปิลแอปเปิลเก่งมากอ่ามีอะไรอีกที่เป็นเป็นภาษาอังกฤษดูซิที่เรารู้ว่วอชเทอร์เมลอนวอชเทอร์เมลอนคืออะไรคะ แตงโมมีอะไรอีกคะมีแพ้ด้วยมีแพ้มีอะไรนะคะฮะลูกแพ้ลูกแพ้โอ้จริงอ่ะมีลูกแพ้ด้วยหรอไหนคุณโคดูสินี่ค่ะใช่หรอไม่ใช่ฝรั่งดองกาเฟอร์กาเฟอร์โอเคเอาฝรั่งดองได้ยังคะฝรั่งดองค่ะฝรั่งดองด้วยค่ะฮะเอารวมเลยรวมเลยรวมเลยเด็กๆอยากกินบวยไหมน่ะ อ่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอ่าขอบคุณน้าด้วยขอบคุณน้าด้วย